เอาละครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการนะครับคนพ้นทุกข์ครับวันนี้อย่างที่บอกนะครับทุกๆเบรกที่สามนะครับจะมีแขกรับเชิญนะครับที่อยากจะมาร่วมสแกนกรรมสดๆในรายการนะครับโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับคุณก็สามารถส่งเรื่องราวของคุณหรือว่าโทรมาพูดคุยกับทีมงานของเราได้นะครับตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอแน่นอนครับวันนี้แขกรับเชิญของเรามาจากฉะเชิงเทรานะครับผมคุณนวลปรางบุญสวนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอาจารย์ด้วยครับอ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะครับเกิดวันที่
สวัสดีค่ะ
สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ครับอาจารย์
ใช่ค่ะ
วันนี้นะครับสิ่งที่อาจารย์ถามจะต้องไม่ติดกรรมซึ่งกันและกันนะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับคุณนวลปรางพร้อมนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ปกติติดตามอาจารย์อยู่แล้วป่ะครับ
อ่าเดี๋ยว
ก็ชอบอยู่ค่ะ
<chuckles>
ชอบอยู่นะอ่ะเชิญครับเชิญอาจารย์ครับ
อ๋อค่ะ อ่าเดี๋ยวหันหน้าเข้าหากันนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาสแกนกรรมสดในรายการเลย เดี๋ยวดิฉันต้องขออนุญาตเปิดกรรมสดนะคะโดยที่ไม่ติดกรรมไม่ว่าจะด้วยกายกรรม
ค่ะ ค่ะ
วจีกรรม มโนกรรม ขออนุญาตพูดได้ไหมคะ
พูดได้ค่ะ
อ่า เดี๋ยวพูดได้นะ อนุญาตแล้วก็เดี๋ยวให้คุณหลับตาก่อนนะ ทำจิตให้เป็นสมาธินะคะ อ่ะ หลับตานิดนึงให้จิตเรานิ่งนิดนึง
ครับผมนะอย่างที่บอกนี่คือเบอร์โทรศัพท์เฉพาะเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด นะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะนี่คือกรุ๊ปไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับเนาะใครที่จะมาร่วมรายการสดๆนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานกับอาจารย์เจนญาณทิพย์นะครับก็สามารถแจ้งความจำนงได้นะครับแต่ว่าทุกเรื่องราวที่เปิดเผยจะต้องไม่ติดกรรมซึ่งกันและกันนะครับผม
เดี๋ยวคุณลืมตานะคะ คุณอายุเท่าไหร่คะ ปัจจุบัน
ประมาณ สามสิบเจ็ด ปีอะค่ะ
สามสิบเจ็ดปี
สามสิบเจ็ดปีนะคะ
ค่ะ
อ่า สิ่งที่อยากจะบอกนะ ดิฉันสัมผัสได้ถึงว่าคุณเป็นทายาทกรรม
ค่ะ
นะ คือบอกได้เลยว่าจิตใจของคุณเนี่ย มันจะไม่มีความสุข มันมีเรื่องเศร้าหมอง
ค่ะ
ทั้งๆที่คุณเป็นผู้ให้ตลอด ชอบทำบุญด้วย ใช่ไหมคะ ทุกวันนี้คุณทำบุญสวดมนต์ตลอดเลยนะเป็นคนทำทาน
ก็ค่ะ
แม้กระทั่งคนที่เดือดร้อนคุณก็ช่วยเหลือ แล้วคุณก็บางครั้งก็บ่นในใจว่า เอ๊ะ ทำความดีไม่ได้ดี เคยคิดใช่ไหมคะ
ก็คิดค่ะ
อ่า คิดทำความดีย่อมได้ดี เพราะว่ากุศลกรรมที่ทำความดีนั้นมันไม่ได้ไปไหน มันเป็นเสบียง ทำไมจิตใจคุณถึงเศร้าหมองรู้ไหมคะ เพราะว่าคุณเป็นทายาทกรรม เพราะว่าบอกได้เลยนะคะว่าบิดามารดาของคุณเนี่ย สมัยก่อนท่านลำบากมาก คุณทราบใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นชาวสวนชาวไร่นะคะ และทำงานหนักมาก่อนนะคะ แต่ที่บอกว่าเป็นทายาทกรรม เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยท่าน ท่านฆ่าสัตว์ ตอนวัยเด็กอะค่ะ ตั้งแต่วัยรุ่นมาเคยทราบไหมคะ
อืมค่ะ ก็ทราบบ้าง
ค่ะ ค่ะ ท่านฆ่าสัตว์ แล้วก็นำอาหารสัตว์ตัวเนี้ยนำมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
ค่ะ
ลูกหลานจะเป็นทายาทกรรม เพราะว่าสรรพสัตว์เหล่านี้เขาเรียกว่าสัตว์เดรัจฉาน เขารักชีวิตของเขานะคะ เราเป็นทายาทกรรมเราทำอย่างไร ทำบุญอย่างไร ก็คือคุณเวลาสร้างกุศล คุณอุทิศส่วนกุศลนะคะ หลังจากที่ให้บิดามารดาแล้ว ให้เจ้ากรรมนายเวรแล้ว คุณต้องบอกว่าขอสัมมาอาชีพของบิดามารดาที่เคยเบียดเบียนสัตว์
ค่ะ
นะคะ ที่มาเป็นสภาวะกรรมต่อข้าพเจ้าเนี่ย ขอให้สัมมาชีพของบิดามารดาจงมีส่วนในกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำในครั้งนี้ และอย่าได้ติดเวรติดกรรมต่อข้าพเจ้า
ค่ะ
นะ ต้องปล่อยวางนะ จิตใจเศร้าหมองนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็แม้กระทั่งคุณเนี่ย เรื่องความรัก จิตใจตอนนี้คุณก็ไม่ดีนะคะ
ค่ะ
ทุกข์ใจด้วยนะคะ พยายามหมั่นภาวนาสวดมนต์ นั่งสมาธิหรือกรรมฐาน เหมือนทุกวันนี้คุณก็ทำบุญนะ คุณก็ทำบุญตลอด แม้กระทั่งใส่บาตรนะคะ แต่คุณต้องทำเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ารู้ไหมว่าการที่เราจะเป็นทายาทกรรมไม่ได้ส่งผลเรื่องแค่จิตใจเศร้าหมองอย่างเดียว จะส่งผลเรื่องสุขภาพด้วย คนที่บ้านมีคนจะปวดเมื่อย และป่วยด้วยโรคกระดูกด้วย
ค่ะมีค่ะ
ใช่ไหมคะ ก็จะเจ็บป่วยสังเกตได้เลยว่าคนในบ้านเราจะเจ็บป่วยด้วยโรคเกี่ยวกับกระดูก
ค่ะ
และตัวคุณเองก็จะเป็นโรคเกี่ยวกับผิวหนัง ผื่นคันใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
คุณจะเป็นเป็นหายหายตลอดเลย
ค่ะ
เดี๋ยวก็ขึ้น เดี๋ยวก็ไม่ขึ้น
ค่ะ
คุณ คุณอาจจะไม่รู้ว่า บางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องบังเอิญคิดว่าแพ้อากาศ
ครับ
อากาศร้อน
ค่ะ
อากาศหนาวมาก มันไม่ใช่
อืม
บาง บางอย่างก็คือต้องแยกก่อน แยกแยะก่อน แยกแยะจิตว่าอาจจะเป็นเพราะร่างกาย แต่ตรงนี้ดิฉันจะบอกว่าเป็นในเรื่องของกรรม ที่เราอาจจะคาดไม่ถึง ว่าทำไม ทำไมแค่เป็นทายาททำไมถึงได้รับผลกรรมขนาดนี้ อย่าลืมนะคะว่าพ่อแม่เนี่ยเลี้ยงเรามาด้วยความลำบากนะคะ สิ่งหนึ่งนะคะ เราสรรพสัตว์เหล่านี้เนี่ยเขาก็มีชีวิตเขาก็รักชีวิตเนี่ย ถ้าเราไม่อุทิศส่วนกุศลเนี่ยเขาก็มาเอากับเรานะ เรากินเขาเข้าไปในร่างกายบริโภคไปในอวัยวะ
ค่ะ
สามสิบสอง ประการที่อยู่ในเนื้ออยู่ในหนังอยู่ในเส้นเลือดอยู่ในตับไตไส้พุงเรา
ค่ะ
นะคะ ส่วนเรื่องของการงานที่คุณกังวลใจใช่ไหมตอนนี้
ใช่ค่ะ
คุณไม่ต้องกังวล การงานของคุณในบัในปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้จะดีขึ้น
อ๋อ
อืม
นะคะ จะดีขึ้น แต่คุณทำงานที่ไหนบอกได้เลยว่าคุณจะอึดอัดใจนะ
อือฮึ
ค่ะ
ทำงานที่ไหนคุณก็ไม่มีความสุข
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกัลยาณมิตรเพื่อนฝูง
ใช่ค่ะ
หรือแม้กระทั่งเจ้านาย ใช่ไหมคะ คุณอึดอัดมาก ทุกวันนี้เขาอึดอัดอะค่ะ
อืมครับ
อยู่ที่ไหนก็ไม่มีความสุข
บอกใครไม่ได้
มันเป็นยังไงอะ
ทั้งๆที่ใจเขาเนี่ยไม่ได้มีเรื่องทุกข์ใจอะไรมาก แม้กระทั่งการเงิน
ครับ
การงานความรัก การงานเขาก็ดีด้วย
ๆ อะฮะ อาจารย์
ดิฉันไม่ได้รู้จักผู้หญิงคนนี้ แต่ดิฉันรู้ได้ว่าเขามีจิตใจที่หมองเศร้า
อาครับ
เศร้าหมองที่หาสาเหตุไม่ได้
เออ อาจารย์ คือ
ยังไม่รู้ตัวเองเลยว่าทุกข์ใจเรื่องอะไร
อาๆวนหาคำตอบตัวเองไม่ได้ใช่ไหมครับหา
ยังถามตัวเองไม่ได้ ยังให้คำตอบกับตัวเองไม่ได้ ว่าทำไมมันไม่เบิกบาน
ใช่
อืมๆ
จิตมันจะเศร้าหมอง เขาเรียกว่า กินก็ไม่มีความสุข ไปเที่ยวคนอื่นก็แฮปปี้มีความสุข
ตัวเองก็นิ่ง ๆ สิ วนเวียน
ไม่มีความสุข
ๆอยู่ใช่ไหมครับ?
ทำบุญก็ยังไม่มีความสุข บุญนี่คือความสุขนะ
อา ๆ ๆ
ก็เพราะว่าไม่รู้เหตุที่มาของกรรม
ครับ ครับอาจารย์
ที่แท้จริงนั่นเอง อันนี้ก็คือไปแก้ไข
อือฮึ
จะได้ดีขึ้น
ค่ะ
จริงๆแล้วถ้าคุณหมั่นภาวนาในการนั่งสมาธิเนี่ยจะเป็นบุญใหญ่นะ
อืม
ซึ่งคุณอาจจะไม่ค่อยได้ทำตรงนี้ เพราะว่า
ค่ะ ไม่ค่อยทำ
ทำไม่ค่อยได้
อือ ๆ
จะนั่งสมาธิได้ไม่นาน
ค่ะ
อือ ๆ ๆ
จิตไม่นิ่ง
อือๆ
ใช่ไหมคะ นั่งไม่นาน แต่ถ้าสวดมนต์เขาสวดเก่ง
อือๆ ๆ
นะคะ ต้อง ต้อง ต้องนั่งสมาธิเอาจิตมาดูตัวเอง มันจะเกิดตัว
อืม
ค่ะ
ปัญญา ปัญญาตัวนี้ก็คือเรียกว่ามันจะสามารถแก้ไขปัญหาของตัวเองได้ จิตใจที่เศร้าหมองเนี่ยก็เพราะว่าเกิดจากแรงกรรมของสัตว์ค่ะที่มาขอส่วนบุญ
อืม อืมๆ
เราไม่ได้ให้เขา
ครับผม
ค่ะ อันนี้ก็ไป ไปแก้ไขนะคะ
ค่ะ
โอเคไหมครับ
ค่ะ
โอเคเนาะ
ค่ะ
<chuckles>
<chuckles> นะครับ แน่นะครับ ก็ดูแบบว่าสีหน้าคือแบบนะ เป็นกัง กังวลตลอดเลยอะเออ
บางคน ตกงานเป็นหนี้สินก็เครียด
อา ๆครับผม
ไม่ได้เป็นอย่างนั้น แต่ว่ามีจิตใจที่เศร้าหมอง อันนี้เป็นเรื่องที่เขาเรียกว่ากรรมเนี่ยมันจะส่งผล
อืม
มันเป็นเรื่องที่ละเอียดนะคะ
ครับ
ละเอียดมากจริงๆ
ครับผม
ค่ะ
นะครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับ คุณนวลปราง บุญสวนนะ นะครับ ที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์เนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับ โดยไม่ติดกรรมนะครับผมอะ
ค่ะ
นะ ช่วงนี้เดี๋ยวพักเคารพธงชาติครับ เดี๋ยวกลับมาต่อครับ